อันนี้ของสั่งจาก TikTok นะครับลองเบิ่ง เขาว่ามันถูก ก็เลยสั่งเบิ่งบ่รู้ว่ามันสิ ใช้ได้บ่ เปิดเบิ่งก่อนมันเป็นหยัง กินบักใหญ่เด้นี่ เก้าอี้ เก้าอี้ตกปลา ใส่กับมาตรฐานนี่เลย ไป ผมน้ำหนักแปดสิบหก ตัวนี้ เป็นเหล็ก แข็ง ให้ท้ายเบิ่งไว้จักบาท ยี่สิบห้าบาท <laughs> เก้าอี้ตัวนี้ยี่สิบห้าบาท
ถูกแท้
สร้างจาก TikTok ได้หมองเดียว
อะไร
โซ่
โซ่ให้ดี
แข็งแบบ
เหล็กหนาดีอยู่
นั่งตกปลาผู้ใจอยากได้
โอ้ยอย่าคุยอย่าคุยอย่าคุย
แข็ง
คุยอย่าคุย
ย้ายมานั่ง
ว้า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 
นั่งลง
ว้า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 
นั่งลง นั่งน้ำหนักได้แข็ง
ไปเท่าไหร่
สองคน สองคน
โอ้ยที่สร้างให้เขา
ฮะ
ที่สร้างให้เขา
สร้างแล้วเนี่ยสร้างมาแล้วเขามาส่งคือ
โอ้ ยที่เอาไปเขานั่งตกป่า
บ่ผมสร้างมาใส่เองเนี่ย
ที่โอ้ยกระเบื้องเจ้ากระเบื้องเจ้าก็ไข่อยู่
สองคนร่วมกันเนาะ ยี่สิบห้าบาท
มันตึกตึกตักตักสั่งมาทำใจคักแท้นอนางเอ๋ยเคยเป็นคนเฉยเมยมาเลยถือใจเสยเมื่อได้พบเจ้า คนที่อายส่งโจรแต่ใจอ่อนโยนขอวอนนอนเว้า